รถเก๋งอีโคคาร์รุ่นยอดนิยม Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง S เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟหน้าใสๆแบบนี้มีไฟตัดหมอกให้พร้อม สำหรับหน้านี้รับกับกระจังหน้ากันสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้ได้ตัวท็อปสุดของรุ่นด้วยนะคะ ได้รถมือเดียวป้ายแดงไปเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้แบบนี้นะคะ กระจกมองข้างได้โคมดำด้วยนะคะ รับกันได้สวยมากๆเลยนะคะ กระจกโตโยต้าทุกบานเลยนะคะ และในส่วนของคันนี้นะคะ ก็จะมี keyless ข้างประตูด้วย จะอยู่ฝั่งด้านหน้าคนขับนั่นเองนะคะ ได้เป็นรถสีขาวอีกต่างหากนะคะ ได้โครงสร้างบอดี้เดิมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่เคยติดแก๊สน็อตไม่มีขยับด้วยนะคะ คันนี้ขายอยู่แค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาท เจ็ด ปีตลอดสัญญาได้เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์หลัง สอง จุด มีกล้องหลังให้พร้อมเลยนะคะ และในส่วนของคันนี้เราเปิดฝากระโปรงหลังขึ้นมามาดูความเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายนะคะ หรือว่าแก้มขวานั่นเองนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็เดิมๆแน่นอน ใส่ของใส่สัมภาระได้เต็มที่เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดอะไหล่เติมลมยางนั่นเองนะคะ ช่วงล่างสวยแน่นอนนะคะ ไม่มีผุไม่มีสนิมนะคะ ขับแน่นๆได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ มาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครนะคะสำหรับท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการส่งรถให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะ และในส่วนของคันนี้ก็จะมีสเกิร์ตรอบคันแบบนี้ให้เลยดูสวยๆไปเลยนะคะ ภายในกระจกปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ ความเดิมของเขาก็หน่อยนะคะ ตามซอกประตูหัวนุ้งหัวน็อตไม่มีขายเลยเดิมๆเห็นเลยเห็นไหมคะ และที่สำคัญมีสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ของเขาครบหรือว่าจะเป็นเม็ดอาร์คข้างประตูก็เรียงตัวของเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ ซอกข้างในดูหัวน็อตใสๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะสวยๆเลยนะ ได้เป็นตัวปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มกันไถลแล้วก็มีปุ่มเซ็นเซอร์เปิดปิดด้านหลังนั่นเองพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยสวยมากๆเลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองด้วยนะคะ ได้เป็นจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธผ่านทางมือถือได้ด้วยนะคะ เวลาใส่เกียร์ถอยก็จะขึ้นจอถอยชัดแจ๋วแบบนี้ให้เลยนะคะ และในส่วนของคันนี้อย่างที่บอกไปนะคะ วิทยุนะคะสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธผ่านทางมือถือก็ได้ด้วย สามารถเพิ่มลดเสียงแบบนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มลดเสียงตรงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันได้อีกด้วยนะคะ ได้เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ แอร์เย็นทั่วคันแน่นอนนะคะ และที่สำคัญคันนี้ได้เป็นรถเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ รถเก๋งอีโคคาร์ขับประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำตัวยาริสเลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ด้านบนก็จะมีไฟสองหน้าด้านบนด้วยนะคะ และในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของกระจกนะคะ ทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับด้วยนะคะ และในส่วนความเดิมของตรงนี้กันบ้างนะคะ ตามหัวน้องหัวน็อตนะคะ เราพยายามให้ดูตรงนี้เลยได้หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ และมีสติ๊กกงสติ๊กเกอร์เพจเดิมนะคะ ปี สิบแปด แท้แน่นอนนะคะ และในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งอีโคคาร์อย่างที่แจ้งไปนะคะ คอนโซลด้านหน้าค่อนข้างสวยเลย ได้เบาะหนังอีกต่างหากนะคะ ขับในเมืองก็ขับดีนะคะ ขับนอกเมืองก็ขับสบายด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งเหลืออยู่ด้วย กุญแจรีโมทสองดอกให้พร้อมนะคะ ภาษีไม่ขาดมีเล่มพร้อมโอนให้เลยนะ ด้านหลังก็นั่งสบายด้วยเช่นเดียวกันนะคะกันต่อหน้าห้องเครื่อง นะคะมาดูฝากระโปรงความเดิมกันก่อนดีกว่านะคะ ฝากระโปรงมีสติกเกอร์อยู่ครบนะคะแล้วก็จะมีติดตาโตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ ซอกด้านในนะคะไม่มีไข่แน่นอนนะคะ มีมอกให้พร้อมนะคะ เดิมๆเลยเห็นไหมหรือว่าจะเป็นแก้มซ้ายแก้มขวาคันหน้านะคะ ก็ของเดิมแน่นอนนะคะ อยากให้ดูตามซอกข้างในนะคะเป็นองค์เม็ดอ่างนะคะ ของเดิมแน่นอนนะคะ มี อาร์ แอล เอช แอล ของเขาครบเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเนี่ยบอกเลยว่าเครื่องค่อนข้างสวยเครื่องไม่เคยแกะได้เครื่องเดิมโรงงาน เครื่องไม่มีไอไม่มีความร้อนไม่มีควันไหลแน่นอนนะคะ เครื่องขาวๆใสๆรอยประกงปากการอยมาร์คของเขาก็ยังชัดแบบนี้ฟังเสียงเครื่องกันดูนะคะโอ้โห รถเก๋งอีโคคาร์ตัวท็อปสุดได้รถมือเดียวป้ายแดงอีกต่างหากนะคะ ท่านใดสนใจมาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานคร หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ หก สาม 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 สี่ นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย เราจะมีรถสวยๆมาให้ดูกันอีกแน่นอนนะคะ